สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AroundWorld_Channel ช่องแนวเล่าเรื่องสาระน่ารู้และอื่นๆ อีกมากมาย คลิปนี้เราจะพาไปรู้จักกับนกสวยงามอีกหนึ่งสายพันธุ์ นั่นก็คือ นกหงส์หยกนั่นเอง นกหงส์หยก บัจจริกา หรือบัจจี้ ประวัติความเป็นมา ถิ่นกำเนิด ออสเตรเลีย การเลี้ยงในบ้านเริ่มได้รับความนิยมในยุโรปตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 ชื่อเรียกอื่น พาราคีต ลักษณะทางกายภาพ ขนาดยาวประมาณ 18 เซนติเมตร น้ำหนัก 25-38 กรัม สีมีหลากหลาย เช่น เขียว เหลือง ฟ้า ขาว และสีผสม ลักษณะเด่น มีขนบนหัวคล้ายหมวก อุปนิสัย สังคม ชอบอยู่เป็นกลุ่ม อัจฉริยะ สามารถเลียนเสียงมนุษย์ได้ ขี้เล่น ชอบเล่นกับของเล่นและบินรอบๆ ช่วงชีวิต อายุ อายุเฉลี่ย 5-10 ปี อายุสูงสุดที่บันทึกประมาณ 15 ปี การดูแลเบื้องต้น กรงควรมีขนาดกว้างพอสมควร อาหาร เมล็ดพันธุ์พืชสำหรับนก ผักสด ผลไม้ และน้ำสะอาด ของเล่น ของเล่นที่ปลอดภัย เช่น เชือก กระจก และลูกบอล การทำความสะอาด ทำความสะอาดกรงและอุปกรณ์เป็นประจำ การฝึกหรือกิจกรรม การฝึกการพูด เริ่มฝึกตั้งแต่อายุ 3-4 เดือน การฝึกบิน ให้บินในพื้นที่ปลอดภัยเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ การฝึกสังคม ให้มีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของและนกตัวอื่นๆ สุขภาพและการป้องกันโรค การตรวจสุขภาพ ตรวจสุขภาพประจำปีโดยสัตวแพทย์ การป้องกันโรค หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับนกป่าหรือสัตว์ป่วย การดูแลขน ตรวจสอบขนและเล็บอย่างสม่ำเสมอ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง อาหารที่เป็นพิษ เช่น อะโวคาโด ช็อกโกแลต และอาหารที่มีน้ำตาลสูง สารเคมี หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายใกล้กรง อุณหภูมิ หลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่รุนแรง